เบรกสุดท้ายแล้วนะคะกับ Viewfinder ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหนังที่ทำเงินในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องอะไรกันบ้างกับ Box Office ค่ะ
เออเออ เออ ตกลงเรื่องซูเปอร์ลูกทุ่งมีจริงๆนะ
ยังไงก่อนขอเคลียร์นี้ก่อนใช่ไหมคะ
มีอยู่จริงอ่ะพี่ต่อเรา
ใช่กรุงศรีวิไลเล่น
คงไม่รู้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมรีบส่งมาบอกเลยค่ะซุปเปอร์ลูกทุ่งกรุงศรีวิไลแสดงครับ
กรุงศรีวิไลเล่น
เออ ไม่ได้ประชดอย่างนี้นะ
อื
ไม่ได้ส่งผิด
ม
เออมีอยู่จริง
รายการด้วย
สุดยอดพี่สุดยอดครับพี่
เก่งมากเลย
อ้าวแล้วยังไงอ่ะบอกให้ของรางวัลเออ
พี่ต่อเมื่อกี้พี่ต่อว่าถ้ามีอยู่จริงพี่ต่อจะมีรางวัล
<laughs> เดี๋ยวหารางวัลให้ เดี๋ยวหารางวัลให้จริงๆ
อ่าเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้เอาไป
นี
เอ่ อ
Box Office น้องอลิสสัปดาห์นี้
โอเคค่ะ Box Office ค่ะ
ค่ะ
อันดับ ห้า นะคะ Les Misérables ค่ะ รายรับ สี่ วันแรก สามจุดห้า ล้าน รายได้รวม สิบสี่ ล้านค่ะ โอ้โห อันดับ สี่ นะคะ Parker ค่ะ รายรับ สี่ วันแรก สามจุดหก ล้าน รายได้รวม สิบสาม ล้านค่ะ
People took something from me. I'm just gonna put things right.
คนไทยยังชอบแนวนี้อยู่ ส่วนอันดับ สาม นะคะ Hansel Gretel ค่ะ รายรับ สี่ วันแรก สี่จุดสอง ล้าน รายได้รวม ห้าสิบเจ็ด ล้าน
โอ้โหฮะ
ทำเงินบ้านเราเช่นกัน อืม ส่วนอันดับ สอง นะคะ ทองสุก สิบสาม ค่ะ รายรับ สี่ วันแรก เจ็ดจุดห้า ล้าน รายได้รวม ยี่สิบเจ็ด ล้าน
โอ้โห
สุดยอดเนาะ
นี่เจ็ดล้านเหรอ
ใช่แล้วค่ะ อันดับหนึ่งไม่น่าแปลกใจเลย จันดาราปัจฉิมบท รายรับ สี่ วันแรก สิบเจ็ด ล้าน รายได้รวม สิบเจ็ด ล้านค่ะ
โอ้ไม่แรงเท่าไหร่นะ
เจ็ด
โอ้โห
สี่
สิบเจ็ดเอง
เปิดตัวเปิดตัวเยอะนะพี่
วัน
เหรอ
ถือถือว่าเยอะนะฮะเพราะว่าหนังไทยที่เปิดตัวได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่คือผมมองว่าอย่างนี้สิบเจ็ด
อ๋อ
สี่วัน
ล้านสิบเจ็ดล้านนี่ถือว่าน้อยถ้า
สี่วัน
ถ้าคุณปูมาโป๊ะโป๊ะแล้วมีคน คือมีคนหื่นไปดูเยอะขนาดเนี้ย คือคือมันไม่ใช่ว่าหนังสำหรับคนหื่นนะแต่ว่ามันมันเผยมาหมดว่ามันจะขายอะไร
อืม
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้น สิบเจ็ดล้านนี่ผมว่าน้อยนะ
แต่
ค่ะ
อ่าแต่จริงๆแล้ว
อ่า
วีคนั้นหนังหนัง
สิ่งที่สิ่งที่เรา
ฝรั่งด้วยเนาะ
สิ่งที่เราคาดคาดหมายได้แบบตรงไปเลยคือทองสุกสิบสาม
คือ
ค่ะ
ทำเงินจริงๆฮะ
อืม
อ่าผมผมบอกไว้
อ๋อ
ถือว่าโอเค
แล้วว่า
อืม
สำหรับ
ใช่หนังเรื่องนี้หน้าหนังขายไงอืม
เออ
ค่ะ
เข้าไปก็โดนกิน
โดนกินนี่อะไรคะ
อาน่า
อืม
<laughs> อ่าน่ะเปิดตัวได้ตั้ง ก็ก็พอสมควร
โอ้
ชอบ Final Score มากๆครับดูแล้วอยากไปเรียนสวนกุหลาบใหม่อีก
ก็ พี่
อืม
มัธยมด้วยเนี่ย
ต่อทีมงานบอกว่ามีคนตอบถูกแล้ว
โย
โฟนอินแล้วนะคะอยู่ใน
รับเลยไหม
อ้าวอ้าว
สายแล้วนะ
โอเคครับ
อ้าว
คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอนุพงศ์
ครับผม
คุณบอก
คุณอนุพงศ์ทายมาว่า
ปิด ต้องปิดเสียงโทรทัศน์ไหมปิดเสียงปิดเสียงก่อนนะคะฟังจากโทรศัพท์นะคะ
ปิดทีวีด้วย
ครับผม
อ่าชัดเจน
อ่า
โอเคครับ
คุณอนุพงศ์ทายมาว่าภาพยนตร์ในซองนี้คือเรื่อง
คือ
พี่ส้มสมหวังครับ
เอ
เฉลย
ทัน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 
อ
นี่คือกล่องกระดาษ
โอ้
กล่องกระดาษนี้พี่ต่อพูดถึง
อีส้มสมหวัง
มูลค่า
ชาชาชานะฮะชาชาชาด้วยนะฮะ
เอ อ
คุณอนุพงษ์ทายได้ตอนคำใบ้ไหนคะ
อ่าคำใบ้ที่สี่ครับก็เกี่ยวกับพวกไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชีวประวัติ
ไม่ใช่ชีวประวัติอ๋
ชีวประวัติอ๋อโ
อืม
หนังลูก
อ
ห
ทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เคยดูไหมคะเรื่องนี้
เออ
เคยดูครับ
เป็นยังไง
ชอบไหม
ชอบไหมฮะ
เออชอบไหมคะ
อ่ะ
อึ้งอึ้ง
ชอบได้ไหมเออ
คุณอนุพงศ์ได้ยินไหม
เออไม่ต้องเกรงใจผมหรอก
แชร์มาแชร์มา
ไม่ต้องเกรงใจพี่อภินันท์ ไม่ต้องเกรงใจหนัง คุณอนุพงศ์ยังอยู่ในสายไหมคะ
ครับผม
ชอบไหมคะ ชอบไหมเรื่องนี้
ชอบครับ
อ่า
ชอบใช่ไห
ชอบ
โอเ
ม
อ่าอ่ะเรื่อง
ค
อ่ะ
ของรางวัลค่ะ มีทั้งหมด สี่ อย่าง เสื้อ Die Hard Warm Bodies แล้วก็จันดาราสองแผ่น
จะแบบ
เสื้อ
อ่ะ
uncut ด้วยนะอ่ะเสื้อเหรอคะเสื้อ
เสื้อ เสื้อ เรื่องไหน
ฮัลโหลครับ
มีเสื้อยืด A Good Day to Die Hard กับเสื้อยืด Warm Bodies ค่ะ เรื่องไหนดีคะ
บอดี้ครับ
Warm Bodies ได้ดูหรือยังคะสำหรับ
Warm Bodies
อืม
เรื่องนี้
ตังครับ
ยังเหรอ
ยังนะโอเคงั้นเอาไปใส่แล้วไปดูนะ
ยัง
เขาได้นึกว่าเป็นเด็กเก็บตั๋ว
พี่ต่อ
ไม่ ไปดูกับแฟนไปดูกับแฟน
เออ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 
เนาะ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 
นะ
ขอบคุณด้วยนะคะ เอ้ยยินดีด้วยแล้วก็
ขอบคุณ
ด้วย
ขอบคุณใช
ที่ติดตามนะคะ
โอ่เคครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณคร
ค่ะ
อ่
ับ
ขอบคุณค่
า
นะฮะอืม
ะ
พี่ต่อพูดนี้เขาไม่กล้าใส่เลยอ่ะ
ใส่ได้ยังไง
ใช่โธ
ไม่คือ
่
คือใส่ได้แต่อย่าไปใส่ไปดู
ไม่จะบอกว่าเด็กเก็บ
อ๋อ
เออ
ตั๋วไม่มีเสื้อแบบนี้
เหรอ
ไม่ได้ใส่
ใช่ไม่ไม่มี
ใส่
แสดงว่า
ฟอร์มใส่
ยูนิฟอร์ม
สมัยผมดูในโรงหนังนี่มันเสื้อมัน
ยูนิฟอร์ม
มันเท่กว่านี้นะ
อ่าแล้วก็
คือส่วนใหญ่
นี่หมายถึงอะไรอ่ะ
อืม
อ่าผู้โชคดีนะคะ อีก สามคน เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะ
ศูนย์แปดห้า
ใช
คะศูนย์ แปด ห้าห้า
่
สี่ สี่ เก้า viewfinder ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ viewfinder และ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สามห้า
อ่ะ
viewfinder ค่ะ
โอเค
แสดงความยินดีด้วย
แรนดอมรางวัลนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับใครนะคะที่วันนี้ไม่อยู่เหมือนพี่จีน อยากจะกลับมาดูว่าพวกเราจัดยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เข้าไปดูได้เลยค่ะที่แฟนเพจของรายการนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช viewfinder fanpage ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลย
ค่ะ อ่า
อืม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 
เดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปด้วยเพลง
อะไรจ๊ะ
มิตรภาพชั่วนิรันดร์ <laughs> Original Soundtrack นะคะ
โอ้
Battle Royale นั่นเองค่ะ วันนี้
หินเหล็กไฟใช่ไหมหรือเดอะซัน
อ๋อ
ดีโอลานโปรเจกต์
ใช่ The Online
เดียวลานโปรเจกต์
ค่ะ
Project ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้เราทั้ง สี่ คนลาไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดี
รัก
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
รักคือคำตอบ อยู่ท่ามกลางความเลวร้ายเพียงใดเราผ่านพ้น ด้วยกัน ก็ขอเพียงไว้ใจ ขอเพียงเชื่อใจ ไม่ระแวงไม่ทำร้ายกันเองไม่มีวัน ขอ ศรัทธา จงอยู่เคียงข้างเราตลอดไป ศรัทธาในความรักอันยิ่งใหญ่ของเรา ของเรา
มิตรภาพมิตรภาพ ชั่วนิรันดร์ชั่วนิรันดร์